สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านครับในคลิปนี้ก็จะมีข่าวสารวงการมวยในรายการวันนะครับมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ วันนะครับได้ประกาศแบนเคียมรันนาเมติ นักชก ชาวรัสเซียนะครับและ เฟอร์รารี่แฟร์แท็กนักชกชาวไทยจากการแข่งขัน หลังทั้งคู่ ถูกตรวจพบสารต้องห้าม เป็นบวกจากการแข่งขันหลังทั้งคู่ ถูกตรวจ สารต้องห้ามดังกล่าว เป็นบวกพร้อมเปลี่ยนการตัดสินไฟที่เคียมรันนาวติชนะเฟอร์รารี่ แฟร์เทคเป็นไม่มีผลการแข่งขันนะครับเคียมรันนาวติและเฟอร์รารี่แฟร์เทค โคจรมาพบกันในฐานะคู่เอกภาคอินเตอร์ของศึก oneลุมพินี 95 เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2568 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งเกมการชกในวันนั้นนะครับ เป็นทางเคียมรันนาวตินะครับที่โชว์ฟอร์มเด็ดนะครับ ปล่อยหมัดฮุบซ้ายเข้าเต็มคางของเฟอร์รารี่ จนหลับกลางอากาศนะครับปิดเกมชนะน็อกไป ได้ในไฟนั้นนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับในยกแรก พร้อมเพิ่มสถิติไร้พ่ายของ เคียมรันนาวตินะครับเป็นไฟที่ 23 ให้กับตัวเองนะครับ ล่าสุดหลังจากผลการแข่งขันไปได้ไม่ถึง 2 เดือนเจ้าหน้าที่ของ องค์กรตรวจสารกระตุ้นระหว่างประเทศ IDTM นะครับท่านผู้ชมได้ระบุว่า จากการเก็บตัวอย่างของเคียมรันนาวติและก็เฟอร์รี่แฟร์เทคในช่วงการแข่งขันเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2568 ที่ผ่านมานี่เองนะครับมีการตรวจพบสารต้องห้ามเป็นบวกตาม อ้างอิงจาก องค์กรต่อต้านการใช้สาร ต้องห้ามโลกซึ่งถือว่าผิด ระเบียบสากลนะครับ โดยเคียมรันนาวติมีผลการ ตรวจสารต้องห้ามเป็นบวก 3 ชนิดนะครับขณะที่เฟอร์รี่แฟร์แท็กตรวจพบสารต้องห้ามเป็นบวก 2 ชนิดซึ่งผลดังกล่าว วันในฐานะองค์กรศิลปะการต่อสู้ระดับโลกที่มีการปฏิบัติตามกฎข้อบังคับ ต่อต้านการใช้สารกระตุ้นหรือว่าสารต้องห้าม ในนักมวยนะครับหรือว่านักกีฬาอย่างต่อเนื่องจึงประกาศลงโทษแบนเคียมรันนวติจากการแข่งขันเป็นเวลา 1 ปีนะครับ แล้วก็ เฟอร์รารี่นะครับถูกลงโทษแบน จาก การแข่งขันเป็นเวลา 3 เดือนนะครับนับตั้งแต่นะครับที่เก็บตัวอย่างไปตรวจสอบพร้อมเปลี่ยนการตัดสินในไฟท์ที่เคียมรันชนะน็อกเฟอร์รารี่ไปในยกแรกนะครับ เป็นไม่มีผลการแข่งขันนะครับ สำหรับองค์กรตรวจสารกระตุ้นระหว่างประเทศนะครับมี สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศสวีเดนโดยใน เดือนกันยายนปี 61 นะครับ ได้ควบรวมกิจการกับองค์กรกีฬาปลอดสารต้องห้ามนานาชาติ ซึ่งมีตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษว่า DFSI นะครับ เพื่อร่วมมือกันดำเนินงาน ต่อต้านการใช้สารต้องห้ามในวงการกีฬานะครับ ซึ่งในปัจจุบันได้ทำงานร่วมกับองค์กรกีฬาชั้นนำมากกว่า 300 แห่งทั่วโลกนะครับ ข่าวได้บอกว่าในการแข่งขันของวันนะครับ นอกจากจะมีการตรวจสอบด้านสุขภาพเพื่อความปลอดภัยของ นักกีฬาทุกคนแล้วนะครับ ยังมีการตรวจหาสารต้องห้าม สำหรับนักกีฬาตามกฎระเบียบและมาตรฐานสากลเพื่อให้แน่ใจว่าการแข่งขันจะเป็นไปด้วยความปลอดภัย ด้วยความเท่าเทียมด้วยความยุติธรรมระดับสูงสุดนะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับทาง Ferry Fairtex นะครับ จะกลับมาชกได้ หรือว่าผลโทษแบนนะครับก็ประมาณนะครับเดือนพฤษภาคม 2018 นี่เองนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะกลับมาชกได้นะครับ ส่วนทางด้านเคียมรันนาวตินะครับ จะพ้นโทษแบนนะครับ อีก1ปีนะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับน่าจะกลับมาชกได้ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ในปีหน้านั่นเองนะครับ จะพ้นโทษแบนพอดีนะครับ ถ้าตีความตามวันเวลาตามที่มีข่าวนะครับ บอกว่า นับตั้งแต่วันที่เก็บตัวอย่างไปตรวจนะครับท่านผู้ชม วันที่ 31 นะครับ มกราคม 2568 นะครับ วันที่เก็บตัวอย่างไปตรวจนะครับ ข้อมูลผิดพลาดนะครับ ก็ขออภัยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็ขอเป็นใจให้กับนักมวยทั้งสองท่านนะครับ ได้กลับมาชกและมีกำลังใจที่จะฝึกซ้อมต่อไปนะครับ สู้ๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกใจครับ สวัสดีครับ